สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง วันนี้มางานนะทุ่งนาไลฟ์สด มี ลืมขากล่องบัดนี้ ไปใส่ วันนี้มาอ่าอันกาฬสินธุ์ค่ะ เฮียก่อน มวลมาสร้างครั้งที่หนึ่ง วันนี้มีศิลปินรับเชิญมีคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์มาร์ควงศิลป์ นุกเกอร์ แล้วกันเฮียก่อน เบกแฟ้มบุญมา สวัสดีค่ะแม่สีคนสวยสวัสดีค่ะ แล้วก็อ่าหนึ่งลุงทิวามนวยศิลป์ แล้วก็ทีมงานลุงสยามบันเทิงศิลป์แล้วก็ประธานกับเจซีนะคะ โอ้ย สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีบ้านหัวใจสีม่วงทุกคนเลยนะคะ ให้ท่านเขากลุ่มขอไปเด้อแอดมินพระอนุมัติอยู่ แม่ฮอดใส่แล้ว น้อง น้องนุกเกอร์โอ้ยแม่ไก่ฮอดแล้วแม่อยู่บ้านบ่อนี่ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้อง อ่า <coughs> สวัสดีค่ะ ระเบียบได้มา ตามแม่ วันนี้ค่ะ อ่าระเบียบไปวันที่ยี่สิบห้านะคะใครอยากเจอกันก็ยี่สิบห้านะคะยี่สิบห้าพบกับระเบียบ คุณแม่ไปใส่นอ วันนี้คุณแม่มางานกาฬสินธุ์นะคะ ของบริษัทฮอมดี้บอก คนใจดำ แค่คำว่าแพ้บ่เป็น ถึงอ้ายใจเย็น ทำเป็นเหมือนออก เขามีแต่หัวใจสีม่วงค่ะสีขาวมาจากไหนนี่ไม่เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี อ่า ทีมงานบ้านฮักเจซีนะคะหัวใจสีม่วงค่ะพี่น้อง รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ แผ่นดินไหวติ รถขี่รถสะเทือน สะเทือนแรงบ่ เออ เขาเฮ็ดทางใหม่ สวัสดีนะคะ บ้านหัวใจสีม่วงนะคะ ทุกท่านเลย ผู้ว่านักเรียนคือหล่อแท้สู บ่าวนักเรียนเจ้าหัดฝึกเขียนบ้านอยู่ที่ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแผ่นดินไหวติ มันตกหลุมมือสิสะเทือนจักหน่อยอดสาเบิ่งเอาเด้อ อดสาเด้อ อดสากินก้อนเกลือแม้นสิเค็มก็ค่อยเอ็นแสนสิก็ค่อยทน เอาเสียไปแล้วห้าสิบคนหกสิบคนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้ยสะเทือนอีกแล้วให้ว่า บ้านสีม่วงมาเลยค่ะ หัวใจสีม่วงรัวๆเลยนะคะ ตามให้กำลังใจเจซีเด้อ พี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องเขาเบิ่งหลายเขาก็จ้าง เขาก็จ้างเจซีหลาย หัวใจสีม่วงบ่เห็นจ้า เอาเห็นแต่สีขาวติ ตายอยู่หรอก โอ้ยสะเทือนนั่นล่ะ หรือจะไปอั่นถึงอั่นบริษัทของคุณดาวนะคะ ไปถึงบริษัทค่อยไลฟ์ดีไหมหรือว่ายังไง ผมมีหมู่อั่นเว้าก็เหงาเนาะ ขอบคุณสีม่วงรัวๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่แขกค่ะ ขอบคุณนะคะ เจซี เอียง สวัสดีค่ะคือต้องสิออนไปอั่น คุณเลย จังไรขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณเลยนะคะ เราสิไปไล่ฮอดอั่นบ้านงานเขาจังไรไม่ต้องมาสะเทือน สวัสดีค่ะ ขอบคุณดาวสิบดวงนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจสีม่วงรัวๆขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงค่ะ โอ้ยคือไวแท้คุณอนุวัฒน์ รถกระไรเพราะเขาเกี่ยวเข่าเนาะนี่เนาะขนเข่าโอ้ย เออเออ อ่า ลูกถูกพ่อให้แล้ว อ้ายมันโลดมันดื้อ สวัสดีแม่สีค่ะ สวัสดีหัวใจสีม่วงนะคะ อ่านซื้อบ่ทันก็จะว่าเด้อจ้า เจอกันยี่สิบนะคะ เนี่ย จองยี่สิบยี่สิบห้า อ๋อเก้า จ้าขอบคุณมากค่ะ โอ้ยมันบ่เห็นสะเทือน